จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยให้ปลูกพืชง่ายขึ้น เคยไหมคะ ดินไม่ดี พืชตาย บางครั้งท้อเหนื่อยมาก แต่ผลผลิตไม่คุ้มค่า
ย่าย่ามาแล้วจ้า
แต่ถ้าหากเพื่อนๆรู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และนำมาใช้ ในสวนของเราไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดใดนะคะ ปัญหาต่างๆจะลดลงทันทีเลย ทำไว้ใช้อย่างนี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำมาใช้ในสวนกับพืชทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นการทำไว้แล้วนำมาใช้จึงเป็นวิธีการที่ประหยัดต้นทุนในการที่จะซื้อปุ๋ยในการบำรุงต้นไม้ ใส่เป็นขวดไว้อย่างนี้นะคะ วางไว้ที่ร่มรำไร ก็สามารถใช้ได้นานๆทีเดียวนะคะ หากเรารีบเร่งและก็เป็นพืชต้นใหญ่อย่างเช่นต้นกล้วย ก็สามารถราดลงไปได้เลยอย่างนี้ค่ะ ราดลงไปทันทีได้เลย พืชไม่ตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วย ต้นเงาะ ต้นมะม่วง แต่พอราดรดเสร็จแล้วนะคะ ราดจุลินทรีย์เสร็จแล้ว ต้องราดน้ำตามนะคะ เนี่ยฉีดพ่นน้ำอย่างนี้นะคะ ฉีดตามไป ในกรณีที่เรารีบเร่ง เราไม่มีเวลาผสมให้เจือจาง ต้นไม้ของเราก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ย่าย่าก็เคยทำมาแล้วนะคะ ต้นไม้ไม่ตายค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะคะ แล้วรากพืชก็จะดูดซึมมาใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากช่วยย่อยสลายแล้วนะคะ ก็การตรึงไนโตรเจนในอากาศ มาอยู่ในดินมากขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้รากพืชเจริญเติบโต เมื่อรากเติบโตรากสมบูรณ์ พืชก็หาอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต้นพืชก็เจริญเติบโตและก็แข็งแรง และที่สำคัญช่วยป้องกันโรคพืช พืชของเราที่ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ จะเป็นต้นพืชที่แข็งแรงไม่ค่อยมีโรคนะคะ โรคน้อยมาก เราก็ไม่มีปัญหาในการที่จะมาแก้ไขหรือดูแลนะคะ ก็ประหยัดต้นทุนในการลงทุนเพื่อจะมา ป้องกันโรค เพราะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งจะลงไปในดินนะคะ ทำให้ดิน อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นมาดูต้นกล้วยย่าย่าให้ดูนะคะ ตรงนี้จะมีต้นกล้วยและมีปีกล้วยค่ะ ซึ่งย่าย่าก็จะราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ต้นกล้วยแถวนี้นะคะ แม้ว่าไม่สวยเพราะย่าย่าไม่ได้ตัดใบนะคะ ก็ปล่อยใบเป็นธรรมชาติ เคยตัดใบมาแล้วก็ตอนนี้สุขภาพร่างกายไม่ดียังปวดแขนอยู่ก็เลยไม่กล้าตัดของที่ต้องเอื้อมๆก่อนนะคะ มาดูต้นกล้วยตรงนี้นะคะ นี่ปีกล้วยค่ะ ปีกล้วยให้ดูทำไม เพราะย่าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กล้วยแถวนี้จึงพากันออกปีกล้วยเนี่ย ห้าเครือติดๆกันเลยค่ะ ห้าเครือนะคะเพื่อนๆ และต้นติดๆกันเลย และก็ไม่ได้บำรุงอย่างอื่นมากนักนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยปีกล้วยซ้อนกันเลย และดูต้นกล้วยสิคะ แต่ละต้นก็พร้อมผอมนะคะ แต่ปีกล้วยนี่อ้วนมากค่ะ นี่คือการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยอย่างอื่นแทบไม่ต้องใช้ค่ะ มีใส่ปุ๋ยคอกให้ครั้งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะคะ ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปช่วยบำรุงดิน เมื่อดินดีนะคะ รากพืชที่อยู่แถวนี้ก็หาอาหารได้ดียิ่งขึ้น คนที่ปลูกพืชทั้งหลายนะคะ อย่าละเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้องมีติดสวนไว้ค่ะ ทำเลยค่ะ ซึ่งทำไม่ยาก ซึ่งใน YouTube ก็มีหลายๆช่องนะคะ ที่แนะนำการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ย่าย่าก็แนะนำไว้หลายครั้งหลายคลิปแล้วค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนำไปใช้กับต้นพืชเล็กๆ ต้องผสมให้เจือจางก่อนนะคะ อย่าราดรดเพียวๆอย่างนี้ค่ะ หากเราราดรดเพียวๆอย่างนี้ในต้นพืชที่เป็นต้นอ่อนอาจจะตายได้ ประโยชน์มีมากมายกว่านี้นะคะ เช่น ช่วยบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือน ลดกลิ่นเหม็นในบ่อในคอกสัตว์เลี้ยง หรือนำไปผสมในน้ำหรืออาหารสัตว์ เพื่อช่วยให้สัตว์แข็งแรงนะคะ เพื่อนคนไหนที่เคยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลองเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ว่ามีผลเป็นอย่างไร ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย